ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้มาฟังเรื่องพระอสีติองค์ที่ ยี่สิบสี่ ประวัติพระเสลเถระ ข้าแต่พระผู้ดวงตาของโลก พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า คือตื่นจากหลับด้วยอำนาจกิเลสเองแล้ว ยังปลุกผู้อื่นให้ตื่นตามด้วย พระองค์เป็นพระศาสดา คือสอนทั้งเทวดาและมนุษย์ พระองค์เป็นพระมุนีผู้มีอำนาจเหนือมาร ทรงตัดกิเลสที่นอนเนื่องในพระทัยมานานแสนนานได้แล้ว ทรงข้ามพ้นการเวียนว่ายตายเกิดได้ด้วยพระองค์เอง แล้วยังส่งหมู่สัตว์ให้ข้ามพ้นตามด้วย พระองค์เป็นเหมือนพญาราชสีห์ เพราะไม่เกรงกลัวภัยอันใด ทรงทำลายอาสวะ และความยึดมั่นได้หมด ชาติภูมิ ท่านพระเสลเถระ มีชาติภูมิอยู่ที่ไหน เป็นบุตรของใครก็ไม่ปรากฏในตำนาน มีความชำนิชำนาญ เป็นคณาจารย์บอกไตรเพท แก่หมู่ศิษย์ประมาณสามร้อยคน ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ผู้เป็นบริวาร เสด็จจาริกไปยังอุตราปนชนบท บรรลุถึงอาปนนิคม เสด็จประทับอยู่ณนิคมนั้น เกณิยะชฎิลทูลขอ เพื่อถวายทาน เกณิยะชฎิลได้ยินกิตติศัพท์ว่า พระพุทธโคดมสักยบุตร เสด็จออกทรงผนวดจากสักยตระกูล ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก เสด็จมา มีความประสงค์อยากจะเห็นพระองค์เข้าไปเฝ้า ครั้นได้ฟังมีคาถาของพระองค์แล้ว เกิดความเลื่อมใส ได้นิมนต์พระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อถวายในวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงรับสั่งว่า ดูก่อนเกณิยะภิกษุสงฆ์ที่เป็นบริวารถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ และท่านยังไม่เลื่อมใสในลัทธิของพราหมณ์ด้วย เกณิยชฎิล ทูลอ้อนวอน นิมนต์อย่างนั้นถึงห้าครั้ง พระองค์จึงรับ ด้วยอากรนิ่งอยู่ เมื่อเกณิยชฎิลทราบ พระองค์ ทรงรับแล้ว จึงถวายบังคมลา กลับมาบอกแก่มิตรสหาย และญาติสายโลหิตให้ช่วยกันจัดถวายพระ ในวันรุ่งขึ้น พวกชนเหล่านั้น ต่างคนต่างช่วยกัน แจงตามสมควร ส่วนเกณิยชฎิล จัดแจงโรงฉันด้วยตนเอง เสระพราหมณ์ใคร่เห็น มหาปุริสลักษณะ สมัยนั้น เสระพราหมณ์ ซึ่งเป็นที่เลื่อมใส ของเกณิยชฎิล พร้อมด้วย มานพ ผู้เป็นศิษย์ สองร้อยคน เที่ยวเดินเล่น ผ่านไปทางอาสม ของเกณิยชฎิล เห็นเขาจัดแจงโรงฉัน จึงไต่ถามทราบความว่า นิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มาฉัน ครั้นทราบอย่างนั้นแล้ว มีความประสงค์ อยากจะใคร่เห็นพระองค์ โดยคิดว่า จะจบสมบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะจริงหรือไม่ จึงถาม เกณิน ชฎิลอีกครั้งว่า พระสมณโคดม เสด็จประทับอยู่ณที่ไหน เกณิยชฎิล ก็ชี้ทางให้ไป จึงพาศิษย์ ไปเฝ้าพระบรมศาสดา สนทนาปราศัยไปพลาง ตรวจดู มหาปุริสลักษณะไปพลาง เห็นมีครบบริบูรณ์ทุกอย่าง จึงเปล่งวาจาชมเชย ด้วยความเลื่อมใสแล้ว พร้อมบริษัท พากันทูลขอบรรพชาอุปสมบท บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยบริวาร เวลาเช้า เวลารุ่งเช้าพระองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จไปที่นิมนต์ เสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนา ส่วนท่านพระสรีระ พร้อมด้วยบริวาร พากันหลีก จากหมู่ไม่มีประมาณ อุตส่าห์บำเพ็ญสมณะ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตาม คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ